สวัสดีครับพี่น้องครับผมอยู่ ตลาดในหน่อยนะครับ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลขุขันธ์นะครับ พี่น้องเห็นมันขายของ อย่างหลายเลยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศกันนะครับ พี่น้องครับ มันขายกับเขากันนะครับ พี่น้องครับ อันโทษนะครับแม่ค้ากับเขาถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย สามสิบทุกอย่างบ่ครับ อ๋อคันคันป้นนี่บ่สิบบาทอืม อ่ะมาชมบรรยากาศกันโอ้นี่น่ารักเชียวครับ พี่น้องจักบาทครับเนี่ย โอ้เขาเอิ้นว่าอีหยังข้าวเหนียวหยังเนี่ย สังสังขยาบ่โอ้น่ากินครับพี่น้องครับ ผักพื้นบ้านไข่เป็ดก็มีนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวขอชมก่อนนะครับเด้อ ขอเดินชมตลาดก่อน โอ้ต้มปลานิ่นก็มี
แม่นจ้ะต้มเล้งก็มีจ้ะต้มจืดก็มีป้าหนึ่งเดียวก็มีจ้ะ
โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ โอ้มีแต่เนี่ยเป็นตาแซ่บเลยตัวนี้
หน่อไม้ปลาจ้ะ
ว้าแม่น้องไอ้ปลาเลยบ่หามาแตาปลาขุนหารเลยบ่
แม่นจ้ะ
ปลาปลาขุขันหรือขุนหารเออขุขันขุขัน <laughs> อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งทั้งผีกัน อืม บ่มาแตาพูดสิงบ่ครับ อ่า อืมเป็นอะไรล่ะหืม ก่อนเร็ว อ่ะ เป็นตลาดหน่อยๆ เขาเอิ้นตลาดนัดบ่ครับนี่หรือตลาดหยัง
ตลาดตลาดนาวัด
ตลาดนาวัดบ่มีทุกวันเลยบ่ครับมีทุกวันบ่
ทุกวันเลย
โอ้มีทุกวันช่วงกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
จ้าบ่ายสอง
บ่ายสองถึงกี่โมงครับ โอ้มีทุกวันเลยบ่เออดีเนาะเป็นอาหารพื้นบ้านเฮาเนาะตัวนี้ปลาอีหยังคุณยายเนี่ย
ปลากระดี
ปลากระดีบ่
จ้า
เพิ่นไปหาจังไดคือหาได้
ใครตรง
ไปต้งเอาบ่โอ้ขายถุงละจักบาทว่ากะดี
เก้าจ้ะ
อ๋อถุงละซาว โอ้มันตายแล้วบ่ยาย
จ้ะ
มันตายหรือยัง
ได้แน่บ่ได้แน่
โอ้มันร่วมกันบ่ว่าสิซื้อไปเลี้ยง
สามเหรอ
อ่ะ นั่นแหละครับพี่น้องครับ โอ้ผักสดๆเลยตัวนี้ครับ มีทุกอย่าง นี่แหละเด้อครับพี่น้องครับอยู่ข้างๆวัดนะครับ ตลาดนัดวัดนิคมสายเอกนะครับนี่วัดวัดนิคมสายเอกตำบลหนองฉลองอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ทั้งผลก็เป็นโรงพยาบาลครับโรงพยาบาล ขุขันธ์นะครับ พี่น้องครับที่ถนนนะครับ เป็นตลาดน้อยๆที่น่าสนใจนะครับ พี่น้องครับ